จากเขย่าจนเสียงแน่นได้ที่แล้ว เรามาแกะดูกันดีกว่า ต้องติดสกอตเทปเพราะว่ามันแตกไปรอบนึง
ไม่ใช่นะ จริงใจ จริงใจ น้องพิมไม่โกหกใครหรอก
โอ้
เอ้า โอ้โห น้องพิมพ์อ่ะ
โอ้ กลมดิกเห็นดราก้อนบอล
อะไร แล้วไงอ่ะแล้วเราจะกินยังไงอ่ะก็ค่อยๆกัดเอา เอ้ยดีนะดีสร้างสรรค์ดี
โอเคแสดงว่าเขาไม่ได้อำ เพราะเขย่า ออกกำลังกายกันนะครับทุกคน
ไหนอะไม่เป็นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเมื่อเช้าก็ฟังข่าว
ลองผ่า
เป็นไงบ้าง
บอกว่าเป็นซิลิโคนใช่ป่ะนี่มันดึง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 
ดูซะหน่อย โอ้
ไม่รู้ผมก็
ก็ฟัง
เฮ้ยแข็งมากอ่ะ
ไม่รู้
นี่มันแน่นอ่ะ
แข็งโป๊กเลยอ่ะ โอ้ย โห เฟอร์เรโร่ต้องวงการเฟอร์เรโร่ต้องสะเทือนแล้วล่ะ เจอ Koalamarch เข้าไว้ข้างในมีกบกรอบ